สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องเนี้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เฮียที่นี่ไง
เฮียที่นี่ไง
หลังจากไม่ได้พบกันมานานนะครับ เนื่องจากโควิด
จ้ามันติดสถานการณ์
วันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนไปเที่ยวกัน แต่วันนี้เราจะออกต่างจังหวัดกันนิดนึง เป็นที่ไหนดี
เอาเป็นทะเลใกล้ๆแถวนี้ละกันก็น่าจะเป็นเขตชลบุรีนะคะ
อืม ไว้รอดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ไว้เจอกัน
เมื่อวานมาฟูดแลนด์ใช่ปะ ไอ้แบบไม่วัดอุณหภูมิกูก็การออกมาวัดเลยแต่ว่าวันนี้ไม่วัดอุณหภูมิ
จริงเหรอ
ขี้โกงที่หมายเออ อยู่ที่ไทเกอร์พาร์คพัทยาจ้ะ เดี๋ยวไปดูโปรแกรมนะจ๊ะว่าเราจะได้ดูเสือชนิดไหนกัน เอ้ยไม่ใช่ชนิดไหนไซส์ไหน
เสือดำบอ
บอกจ้า มันมีแค่เสือโคร่ง
ใช่เหรอ เอ้ย น่ารักอ่ะ เออ ดูดปากหน่อยดูดปาก เออ น่าเอ็นดู
ไม่มีเขาแย่เลย
<laughs> อีบูมกูไม่ชอบเลยว่ะ
ทำไม
มึงใส่แมสต้องใส่แว่นด้วย มัน
เหมือนคน
มันคนโดนข่มขืนอ่ะ จะเลือกสักอย่างนี้เออ ดีกว่าเยอะเลยอ่ะมึงจะถ่ายรูปเขาถอดแมสแล้วก็ใส่แว่นมึง เหมือนโดนข่มขืนอ่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบ
อ๋อโอเคครับ
นะคะเราก่อน
วันนี้เราเลือกโปรเป็นถ่ายรูปกับเสือตัวใหญ่ นี่นี่น้องอยู่นี่น้องอยู่นี่
นู่น พร้อมช่างภาพนะจ๊ะ
เราจะมีช่างภาพส่วนตัวนะครับใช่ทางนี้เหรอแบม
เอาก็ไม่รู้ ดูดูดู น้องไง น้องหงายท้องได้ด้วย
เออ ตอนนี้เรากำลังรอเข้าไปชมเสือนะครับ รอช่างภาพอยู่
เอ้ยอย่า อย่ามารัก ฉันถามว่ารักมากแค่ไหนเนี่ย
นับเม็ดทรายทางทะเลก็รู้
เดี๋ยวตอนเข้าไปนะคะ ให้อยู่กับเจ้าหน้าที่แล้วก็เดินกับเจ้าหน้าที่ตลอดนะคะ ไม่เดินเองคนเดียวตอนอยู่ด้านในค่ะ แล้วก็ด้านในจะมีเชือกลวดไฟฟ้านะคะ แรง สิบสอง โวลต์จะเป็นเชือกเส้นสีขาวค่ะ จะอยู่รอบๆต้นไม้แล้วก็รอบๆกรงด้านในระวังด้วยนะคะ จะแรงกว่าไม้กระจูงขึ้นมานิดนึงค่ะ แล้วก็ตอนจะเข้าไปจับเสือนะคะ ไม่เดินเข้าทางด้านหน้าของเสือโดยตรงค่ะ ให้เราเดินอ้อมไปอยู่แค่ด้านท้ายหรือด้านหลังของเขาแทนค่ะ แล้วก็ส่วนหัวไหล่เท้าหน้า คือบริเวณใกล้หัวทั้งหมดห้ามจับนะคะ แต่ว่าครึ่งลำตัวล่างจับได้หมดเลย เท้าหลังหางก็จับได้ แต่ว่าเวลาจับลูบให้จับตบลงไปหนักๆลูบแรงๆได้เลยนะคะ เพราะว่าหนังเขาหนา เพราะถ้าจับเบาๆเดี๋ยวเขารู้สึกแค่กระจีมันมีแมลงมาตอมเดี๋ยวหางก็ปัดขึ้นมาโดนเรา แล้วก็สามารถพกกล้องโทรศัพท์ไปถ่ายรูปวิดีโอได้แต่ให้ติดแฟลชด้วยเท่านั้นเลยค่ะอันนี้ก็จะได้ซื้อช่างภาพเพิ่มก็จะมีช่างภาพตามถ่ายรูปให้ด้านในนะคะแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตให้เก็บกระเป๋าไว้ที่ล็อกเกอร์ตรงนี้เลยนะคะ
กำลังจะเข้าไปหาน้องแล้วนะครับ
จะดูกันนะคะว่าใครจะเช็คอินที่นี่หรือเปล่า <laughs> พยายามตั้งสติกับตัวเองอยู่ว่าจะไม่เช็คอิน
ตอนนี้เราอยู่เหมือนอยู่ในป่าดงดิบ Amazon Medium Big Cat หนึ่ง อู้เต็มเลย มองไม่เห็นเลยในกล้องอะ เตลบอ
ฮะ
ตื่นเต้ลบอ
อ๋อ
น้องเสือนะคะ เวลาเข้าหาเสือนะคะ เราต้องเข้าทางด้านหลังนะคะ <laughs> แหมโยนกล้องให้กูเลย
อ่า จะได้เห็นครับ
เรามาเล่าถึงความรู้สึกหลังจากที่เราไปถ่ายรูปในกรงน้องกันมาดีกว่าว่ารู้สึกยังไงบ้าง เป็นยังไง คนนี้คือกลัวก่อนเลย ก่อนมาบอกเลยว่า
กลัว
เฮ้ยขี้
กลัว
แต่ก็สู้เพราะว่าจ่ายค่าตังช่างกล้องไปแล้ว
ขี้
งั้นมาเล่าถึงแพ็กเกจที่เราซื้อมา
อืม
ตอนนี้นะคะ ราคามันปรับลดลง เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด ก็เลยทำ
เฮ้ยไปคุยที่อื่นดีวะ
ก็เลยทำให้
ถ่ายคลิปอยู่
นักท่องเที่ยวลดลงพอนักท่องเที่ยวลดลงเขาก็เลยต้องปรับราคาในการเข้าชมนะคะ ตอนนี้ก็ในส่วนที่เป็นนั่งรถเข้าไปดูเสือที่เขาเดินเดินไปปล่อยกันในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อคนนะคะ แต่ว่าแพ็กเกจที่เราซื้อมาก็คือสามร้อย สามร้อย สามารถเลือกถ่ายรูปได้กับเสือหนึ่งไซส์มีเล็กกลางใหญ่ ซึ่งตอนวันนี้ที่เราเลือกกันก็เป็นไซส์ใหญ่ พร้อมทั้งช่างภาพของที่ Tiger Park จัดให้เลยนะคะ ก็คือตามถ่ายเรายกกรุ๊ปไม่ว่าจะมากี่คนก็มีช่างภาพหนึ่งคน
ช่างภาพที่เราได้วันนี้ก็คือพี่บอลนะครับ
ไม่เขาไม่ได้ชื่อบอลเขาบอกชื่อแล้วแต่เราจำไม่ได้ ราคาช่างภาพตอนหนึ่งช่างภาพนะคะ ห หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งคุ้มค่าแต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นภาพ
ใช่ คุ้มค่ะ เพราะว่าคิดว่าถ้าเราถ่ายเองอ่ะเราจะไม่รู้มุมของเสือค่ะ เขาจะ control เสือได้ด้วยประเด็นไม่ต้องกลัวเสือกัด
แต่ถ้าเราได้ภาพแล้วเดี๋ยวเรา
แต่เสือเขาเขาบอกว่าเสือไม่กัดเขาคิดว่าเสือจะเล่นมาคือเสือเขาอยากเล่นกับเรา
อยากเล่น ใช่ แต่เรากลัว เดี๋ยวเรามาดูภาพนะคะว่า
ใส่
อืม
จะออกมาเป็น
แมสค่ะ
โอ้ยเชี่ย
ยังไง
หลังจากเรามีช่างภาพส่วนตัวถ่ายรูปเสือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีบริการส่งรูปทางไลน์เลยณเคาน์เตอร์ตรงนี้เลย
แล้วอีกสองนาทีรูปจะเข้าค่ะ ถ้าไม่เข้าค่อยกลับมาใหม่
ต้องกลับมาเหรอ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
One hour later.
ตอนนี้นะครับ นี่เปลี่ยนชุด
มันเปลี่ยน location มันก็ต้องเปลี่ยนชุดเปล่า
หลังจากเสร็จที่ไทเกอร์พาร์คพัทยานะครับ เรากำลังมุ่งหน้าต่อไปที่
เครฟ
บีดครับ
เออ Cave Beach Club นะครับ ก็เป็นคาเฟ่ที่น่าจะหลายๆคนน่าจะรู้จัก เราก็จะไปถ่ายรูปที่นั่นกันอีก
อุ้ยรถติดหลังมาก
สัก ล้านรูป ตอนนี้
เราอยู่กันที่ชายหาดจอมเทียน
เหมือนเดจาวูอะมึงฮอนมาฮอนแต่ฮอนว่า นี่ไงเคฟเคฟเคฟอุ้ยอันนั้นคาเฟ่อะไรอะสีขาวๆอะ
ต้องตรงไปก่อนนะไปถ่ายรูปอะไร
ถ้าถ่ายรูปเฉยๆได้ปะ
ได้นะมึงชุดกูได้เลย อ่ะไปดิ
A few moments later.
ตอนนี้เรากำลังจะไปทานข้าวเย็นกันนะครับ
มาถึงร้านแล้ว
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านปูเป็นชื่อดังของพัทยานะครับ ใครไม่มากินก็ถือว่ามาถึงแล้วก็อยู่พัทยาแล้ว
ใช่ ก็อยู่พัทยา กินไม่กินก็เหมือนกัน
ใช่ก็อยู่พัทยาอยู่ สำหรับทริปวันแรกนะครับ ก็จบกันไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะก็เราพาไปที่สวนเสือไปคาเฟ่แล้วก็มาทานอาหารเย็นที่ดินเนอร์ที่นี่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้กิจกรรมจะเป็นอะไรรอติดตามกันนะครับ บ๊ายบายฝันดีครับ
ฝันดีด้วยนะ
Eight hours later.
เช้าวันนี้เราก็กำลังจะไปดำน้ำ
พูดดังๆมึงรถมัน
เราก็กำลังจะไปดำน้ำกัน มีน็อกเกิลชูชีพแล้วก็อันนี้เขาเรียกตีนเรือเหรอ
ตีนกบ
กบ
เรียนประมงมาจริงไหมเนี่ย
กูไม่ได้เรียนดำน้ำ
มึงเอกอะไรเอกตกปลาเหรอเอกเป็ดหรือเปล่า
เรามาแนะนำผู้ร่วมทริปกัน
สวัสดีครับ
อันนี้บิว
ไอโยสพล
แล้วก็เจเจ
สวัสดีครับภูริพันธ์ครับ
ผ่านค่ะ
เคสค่ะ
เออ
เกาะด้านหน้าของเราเขาเรียกว่าเกาะพแมสารนะครับ เป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในช่องแสมสารเลยส่วนเกาะด้านข้างของเราเป็นเกาะของใครหลายๆคนนะครับเขาเรียกว่าเกาะแรดนะครับ
อุ้ย
ของคนนี้ครับ
อันนี้จริงๆของเขาชื่อเกาะแรดจริงๆครับมาจากที่สูงลงมาจะเป็นรูปแรดเลยครับผม
มีเนอไหมคะ
น่าจะมีนะพี่ไม่งั้นเขาคงไม่เรียกเกาะแรดหรอกพี่
แรงมาก
แต่ละ
จริงๆครับผมไม่ได้อยู่ไม่ได้แกล้ง อ่าส่วนวิหารเพียขาด้านบนเขาเรียกว่าวิหารหลวงพ่อดำนะครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของคนในช่องแสมสารเลยกราบไหว้ขอพรได้นะครับ อ่าไม่ทราบว่าแอดมินของผมได้แจ้งยังครับว่าจะมีการเก็บค่าเข้าหรือยังครับผม
ไม่มีไอ้ไม่ได้บอกค่ะ
เลยไม่ได้เอาตังค์มาเลยอ่ะ
เฮ้ยคนเรือกลับ
เท่าไหร่คะคนละ
คนละห้าสิบบาทครับผมเดี๋ยวผมพาพี่ไปจ่ายค่าเข้าอุทยานก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปไปดำน้ำกัน
ครับที่ดำน้ำของเราก็จบเพียงเท่านี้นะครับพวกผมสามคนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดรีวิวเพจให้พวกผมด้วยนะครับ
อ่าเดี๋ยว
ผมโดดลงน้ำได้เลยครับ
ค่ะสำหรับทริปชลบุรีสองวันหนึ่งคืนของเรานะคะ ก็จบลงไปแล้ว
ยังไงนะครับ ใครที่อยากมาตามรอยเรานะ ก็มาเที่ยวกันได้นะทะเลตอนนี้กำลังใสเลยเหมาะกับกับช่วงแบบ summer
ใช่
แนะนำให้ไปช่วงเช้าค่ะ แดดไม่แรงเกิน
ประมาณตีสาม <laughs> เราจองเรือไว้ตีสาม
รายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับสถานที่ที่เราไปก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สอบถามเข้ามาในเพจได้เลยนะคะ
ครับ
ไงก็ฝาก Here ที่นี่ไงด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ
กิ้งกิ้งกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ครับไว้เจอกันทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย
ปีด